จริงหรือไม่ครับที่คุณทั้งสองคนเจอกันที่แอปหาคู่จริงหรือไม่ครับ
ไม่ต้องบอกก่อนว่ามารายการนี้เนี่ยคิดนะ
จริงหรือไม่คร
ไม่คิดนานัมากเพราะว่าไม่ชอบพูดเรื่องแบบความรัก
บ คุณได้นัดเจอกันครั้งแรกที่โรงหนังคุณทั้งคู่เนี่ยไม่ซื้อตั๋วร่วมกันคุณแยกกันซื้อต่างคนต่างเข้าไปนั่งในที่ที่นั่งจริงหรือไม่ครับ
หางตาเราเห็นเป็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่ม
จะมาพ่นในโรงหนังหรือเปล่า
ค่อยๆแทรกค่อยๆแทรกเข้ามาแล้วก็มานั่งถึงไหนแล้วอะ นี่คำแรก
จริงหรือไม่ครับไอ้เรื่องการเซอร์ไพรส์นี่แหละเพราะพวกคุณเนี่ยปิดบังว่าเราจะเซอร์ไพรส์กันและกันยังไงเลยจะทำให้คุณเนี่ยทะเลาะกันจริงหรือไม่ครับ
มีทะเลาะกันบ้างหมายถึงว่า
ในเรื่องการเซอร์ไพรส์เนี่ยนะ
การเก็บคือเวลาเราเตรียมเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็บอกไม่ได้ใช่ไหมสมมติเราจะแอบไปซื้อของ
มันก็คือความลับผมมีสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณน่ะเก็บซ่อนเอาไว้ในใจ
อะไร
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cupid ผมริคิดรัก เพื่อนๆครับวันนี้ครับคู่รักของเราในวันนี้ครับเป็นคู่รักที่ผมเนี่ยเคยร่วมงานมาบ่อยครั้งซะเหลือเกินและเขาก็ให้เกียรติผมมากๆเลยในการที่จะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องความรักในวันนี้ครับนั่นก็คือพี่บิวและพี่ธนินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Wood Street Coffee นะครับอยู่เส้นบางขุนนนท์นะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับสามารถที่จะมาแวะซื้อกาแฟไม่ซื้อไม่กินก็แวะมาเยี่ยวก็ยังดีนะฮะแต่ที่สำคัญเลยต้องมากินมานั่งเพราะร้านนี้ชิลมากตกแต่งได้สวยมากๆเลยมาถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็มีกาแฟชิคๆเนี่ยในร้านนะฮะก็ลองมาทานกันดูนะครับพูดถึงเรากันดีกว่าพี่บิวเนี่ยเราเจอกันบ่อยในเรื่องของการทำงานเยอะมากเลยนะพี่นะ
พี่มากพระโขนง
นี่
ใช่
โฆษณาไอศครีม
ใช่เยอะมาก
เราก็เรียนเชิญพี่บิวมาเป็นแบบว่านางนาค
สายลับ
ที่ใส่ชุดราตรีอ่ะ
กินไอติมไง
อุ๊ย สายลับก็เป็นอีก
ที่ถ่ายที่เอแบบ
อันนั้นก็ไอศครีมแล้วก็เคยมาสอนตัว
หนังสือสอน
สอน
สอนหนังสือ
หนังสือเป็น
หนังสืออีก
สอนหนังสือสอน
คุณครู
โอ้โหเยอะมาก
หนังสือ
เยอะมาก
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เรียกได้ว่ามีแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นคู่นี้ request เลยอยากเห็นคู่นี้จริงๆเข้าคำถามแรกเลยจริงหรือไม่ครับที่คุณทั้งสองคนเจอกันที่แอปหาคู่จริงหรือไม่ครับ
ไม่ต้องบอกก่อนว่ามารายการนี้เนี่ยคิดนะ
จริงหรือไม่คร
ไม่คิดนานัมากเพราะว่าไม่ชอบพูดเรื่องแบบความรัก
บ ทำไมอะทำไม
ให้นินพูดแล้วกันเขิน
พี่เขินเนี่ย
จริงเหรอพี่นินเดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อนจริงหรือไม่ครับ
ใช่
ก็จริง
ยังไงมันยังไง
ไม่ต้องบอกก่อนว่าแอปเนี้ยคือเพื่อนแนะนำ
จริงก็จริง
อ๋อเหรอ
ให้เล่น
แอปอะไรเดี๋ยวเผื่อผมไปขอสปอนเซอร์เดี๋ยว
ตัวทีขึ้นต้น
ตุ๊
ซึ่งแต่ก่อนนะตอนที่แบบว่า 6-7 ปีที่แล้วอะยังคนเล่นน้อยอยู่ไม่เยอะมากเพราะว่าเราเจอเขามา7
ครับ
ปีที่แล้วไง
อะไรทำให้พี่บิวเนี่ยต้องไปเล่นแอปหาคู่
ก็เพื่อนแนะนำแล้วบังเอิญว่าแบบเขาไปอยู่กับใกล้กับเราพอดีก็เลยแมทกัน
เหรอตอนนั้นพี่บิวกับพี่นินตัวของตัวเองคืออยู่ที่ไหน
แถวสมุทรปราการ
ผมอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
แล้วบ้านเขาอยู่สมุทรปราการ
ใช่ ใช่
แล้ว
แล้วอยู่บ้านเพื่อนแล้วซอยบ้านเขากับซอยบ้านเพื่อน ห่างกันหนึ่งซอย
เอาเหรอ
ใช่มาเลย match กัน
จริงหรือไม่ที่คุณเนี่ยไปกดไลค์กดถูกใจนี่คือเป็นร้อยคนนะจริงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงตอนที่ match จริงๆอ่ะประมาณ 3-5 คนเท่านั้นเองว่า
35 คนเท่านั้นเอง
มี
อ๋อ
3-5
3-5 คนแล้วทำไมทั้งคู่ถึงก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วทำไมคุณถึงมาสานต่อกันคือมันเริ่มยังไง
เราก็แบบไม่ได้คิดว่าเราจะหาแฟนหรือว่าหาคู่เราก็คิดว่าเอ้ยก็คุยไปเพราะว่าโสดใช่ป่ะ
ครับ
กว่าจะเจอกันอ่ะ3 เดือนนะ
ไม่เพราะว่าจุดประสงค์แรกเราไม่ได้มาจีบกันไงก็เลยแบบคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ไม่ได้แบบ
ไอจุดประสงค์ของพี่นินนี่คือเป็นเพื่อนไหมหรือว่ายังไงอะตรงๆเอาตรงๆเอาตรงๆจริงเหรอ
เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนนะแรกๆคือเป็นเพื่อนเลยใช่
ทำไมกูใช้ผิดวิธีตลอด
กินน้ำก่อน
หลังจากนั้นผ่านไป3 เดือนคุณได้นัดเจอกันครั้งแรกที่โรงหนังคุณทั้งคู่เนี่ยไม่ซื้อตั๋วร่วมกันคุณแยกกันซื้อต่างคนต่างเข้าไปนั่งในที่ที่นั่งจริงหรือไม่ครับ
มันเป็นไอเดียเขาให้เขาเล่าแล้วกันครับ
คือก่อนหน้านั้นคุยกันเป็นแบบ feel เพื่อนใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออลองทำแบบนี้ดูแบบเคยเห็นในหนังหรือว่าจำไม่ได้อะแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำแบบเนี้ยตื่นเต้นดีว่ะแต่ไม่ได้ชอบเขานะเพราะว่าเขาดูอะไรเนี่ยดูแบบเราพูดอะไรเขาก็เชื่อเราอะเราเลยแบบอ่ะงั้นทำแบบนี้แล้วเขาก็เล่นด้วยไง
feel เพื่อน เฮ้ย เหรอ
ใช่ต่างคนต่างซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปที่โรงหนังแล้วก็เจอกันครั้งแรกในโรงหนัง
แล้วความตื่นเต้นของคุณในวันนั้นน่ะ
จริงๆมันตื่นเต้นนะเพราะว่ามันคุยกันมา3 เดือนถูกไหมรู้สึกเหมือนสนิทแต่พอมาเจอตัวจริงรู้สึกไม่สนิทว่ะเพราะว่ามันเหมือนคนแปลกหน้า
รู้สึกเหมือนคนแปลกหน้า
ใครเป็นคนที่ถึงก่อนคนแรก
ผมถึงก่อน
พี่นินถึงก่อน
ใช่แล้วเขาไปถ่ายงานมาแล้วเขาเหมือนมาเลทนิด
เพื่อนนะ
ฉายไปได้เสร็จปุ๊บนั่งเสร็จปุ๊บเอาแล้ววันนี้กูโดนหลอกให้ดูหนังคนเดียวแน่ๆ
ๆมันอยู่ดาวอังคารแล้ว
เออเสี่ยงเหมือนกันนะเราลืมคิดอะว่าแบบ
เสี่ยงกันนะ
เออ
เขาจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วทีนี้พอจังหวะที่พี่บิวมาถึงเนี่ยมันรู้สึกยังไง
หางตาเราเห็นเป็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่ม
จะมาพ่นในโรงหนังหรือเปล่า
ค่อยๆแทรกค่อยๆแทรกเข้ามา
เออ
แล้วก็มานั่งถึงไหนแล้วอะ นี่คำแรก
และระหว่างนั้นมันได้มีแบบ skinship กันเกิดขึ้นไหมหรือว่ามันได้มีการแบบสนทนาหรือว่าดูหนังก็คือดูหนังจริงๆเลย
ไม่เลย
ไม่เลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มี skinship เลย
ทำไมเจแปนมีเหรอ
บ้างครับอย่าเรียกว่า skinship เรียกว่าสกิด
สะกิด
สกิดชิป
skinship ฮะ
ม
ไม่มีเลย
พอหนังจีบเกิดอะไรขึ้น
ไปเดินตลาดเนาะ
ความใช่ไปเดินตลาดต่อ
ตลาดรถไฟรัชดาที่เอสพลานาด
อ๋
ข้างหลัง
แล้วก็กินส้มตำ
อ
ไปกินส้มตำ
แต่ครั้งแรกไม่ค่อยชอบเขาเราชอบคนที่เป็นสุภาพบุรุษใช่ป่ะแต่เราก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรขนาดนั้นอะเราเคยแบบไปเดทกับคนอื่นไงเขาก็จะแบบดี
สมมติพูดว่าหิวน้ำใช่ไหม
หิวน้ำ
อ๋อโอเค
อันนี้เกินไป
นี่มันต้องแบบ
เกินไป
มีความแบบกระตือรือร้นใช่ไหม
กระตือรือร้น
เขาจะแบบหิวน้ำ
ผมจะเป็นแนวแบบเฉยๆแบบกลัวว่ามันจะแบบเกินเส้นที่แบบเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ไงตอนแรกเราอยากแค่แบบไอ้คิดแค่เป็นเพื่อนไว้อะไรเงี้ยเราแค่แบบเอ้ยอยาก
อ๋อ
อืม
รู้จักแล้วมาเจอตัวจริงอะไรอย่างนี้
เออ
ใช
เราก็เลยแบ่บพยายามไม่เขาเรียกว่าแบบ
ล้ำเส้น
ล้ำเส้นของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยใช่
คือเขาไม่ได้มาจีบอะตอนแรกๆอะเพราะว่าอย่างแบบข้าวอย่างเงี้ยเราก็หารกันไงนึกออกปะแบบ
เออ
ก็ไม่ได้แบบ feel แบบลุกล้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่
คบกันในฐานะเพื่อน
เพื่อนใช่
ใช่
นานไหมอยู่แบบเนี้ย
5 เดือน
5 เดือน
ใช่
เป็นแบบเพื่อนเลยนะ
ใช่เพื่อน
แล้วหลังจากนั้นน่ะกี่เดือนถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่แบบว่าโอเคเราเป็นแฟนกันแล้วอยาก
ใช่
ห้าหก
คบหาดูใจกัน
ก็นั่นแหละประมาณนั่นแหละ5-6 เดือนแต่ว่าก็ไม่ได้ตกลงกันว่าเป็นเอ้ยเราเป็นแฟนกันแล้ว
คือไม่มีการมาตกลงว่าเป็นแฟนกันนะ
ไม่ชอบด้วยซ้ำ
ไม่
ไม่ชอบด้วย
มันเหมือนโดนผูกมาด้วยเป็นแฟนกันนะอย่างเงี้ยแบบไม่เอาเลยคือไม่ชอบ
ก็คือทั้งคู่ก็คิดแบบนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่
ใช่
เหรอ
ก็เป็นนับเป็นวันที่ match กันในแอปเป็นวันเหมือน anniversary ก็เป็นนับเป็นวันนั้นวันที่ match กัน
ใช่
วันนี้เรา match กัน
ใช่
จังหวะตอนที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ชิดกันมากๆนี่คือมันคือ moment ไหนอะที่มันโอเคทั้งคู่มันรู้กันว่านี่คือแฟนกันแล้วมันต้องมี moment นี้
มันมีตอนไอ้นี่ไงตอนที่ไปเดินตลาด
อืม
มันมีช่วงหนึ่ง
เดี๋ยว
ไม่คุยเลย
พี่บิวเป็นแบบนี้นะปกติแล้วพี่นินบอกว่าเขาไม่เคยพูดเรื่องคู่รักความรักของเขาเลยถูกไหมพี่
ไม่ค่อยอ่ะใช่
ไม่ค่อยเลยพอมาพูดแบบนี้ปุ๊บเขิน
อืม เขินนี่มันเป็นคนขี้เขินไง
ทำตัวไม่ถูก
เหรอ
ใช
เออ่
เหตุการณ์ในวันนั้นคือยังไงพี่
เหตุการณ์วันนั้นคือชอบไปเดินตลาดกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเหมือนพวกหลังเอสพลานาดอะไรเงี้ยแต่วันนั้นจะชอบไปเดินพวกเขาจะมีจัดเป็นเหมือนเป็นพวกชิคๆอะไรเงี้ยช่วงนั้นจะมีตลาดเยอะก็ไปเดินเดินเล่นกัน
ครับ ครับ
สวนเบญ
อะไรเงี้ย
อ๋อตลาดสวนเบญที่มันเป็นตลาดพวกแนวขายของ
สวนเบญ อ่าอ่า ใช่ใช่
ใช่ชิคๆ
น่ารักน่ารัก
แล้วก็มีตอนนั้นก็คือเขาก็พูดว่าอยากกินหอยเชลล์เราก็เดินเดินเดินไปสักพักหนึ่งเขาก็ไปซื้อน้ำอะไรไม่รู้เราก็แอบไปซื้อหอยเชลล์มาให้อะไรเงี้ยเออก็เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยนะ
อ่า
แล้วพอจังหวะที่หันมาแล้วเจอหอยเชลล์
อุ้ยปิ๊งเลยแบบบอกเพื่อนแบบมึงเขาซื้อหอยเชลล์ให้กู
แล้วความรู้สึกเพื่อนก็คือเนี่ยแค่หอยเชลล์เนี่ยนะ
เนี่ยหน้าเนี่ย
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าในชีวิตเราอ่ะเราชอบเจอแต่ผู้ชายที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะแบบพูดจาตรงๆพูดทำร้ายจิตใจหรือว่าคนที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าเขาอาจจะเป็น
ครับ
feel แบบอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยดูโรแมนติกตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกแบบวิเกิดมาไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลย
แต่ว่าสำหรับอ่ะมาเล่าให้ฟังแบบนี้คือคนอื่นที่มาฟังเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ
อืม
moment นี้หรอกแต่ว่าถ้าสมมติสำหรับคนบางคนคู่บางคู่ที่เขาเองเนี่ยไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้มันจะรู้สึกว่าอู้หอย
เจ
อืม
เชลล์แม่ง
ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าหอยเชลล์นั้นน่ะเอ้ยเป็นจุดที่ทำให้เขาแบบเริ่มรู้สึกดีกับเราอะไรเงี้ย
ทั้งที่ระหว่างทางเราก็ take care ดูแลกันตลอด
เราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยเขาอยากกินหอยเชลล์เราก็แบบเอ้ยซื้อให้
อืม
จริงหรือไม่ครับไอ้เรื่องการเซอร์ไพรส์นี่แหละเพราะพวกคุณเนี่ยปิดบังว่าเราจะเซอร์ไพรส์กันและกันยังไงเลยจะทำให้คุณเนี่ยทะเลาะกันจริงหรือไม่ครับ
มีทะเลาะกันบ้างหมายถึงว่า
ในเรื่องการเซอร์ไพรส์เนี่ยนะ
การเก็บคือเวลาเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์มาก
ชอบมาก
แบบว่าชอบมากแบบชอบซื้อกล่องสุ่มอะไรเงี้ยชอบสุ่มก็จะเซอร์ไพรส์แล้วก็เหมือนกับพวกวันสำคัญสำคัญอะไรเงี้ย
กล่องสุ่ม
ครับ
ก็จะชอบเซอร์ไพรส์เวลาเราเตรียมเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็บอกไม่ได้ใช่ไหมสมมติเราจะแอบไปซื้อของ
มันก็คือความลับ
บางทีก็แบบไปไหน
ถามเยอะ
เราบอกไม่ได้ไงแล้วพอเราบอกไม่ได้สมมติจะทะเลาะอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เฉลยไม่ได้อีกมันก็คือเก็บอยู่ในนี้ถ้าเกิดว่าเฉลยไปเอาง้อจริงแต่ไม่เซอร์ไพรส์นะเว้ยเราก็ต้องยอมทะเลาะบ้างบางที
ก็ต้องยอมทะเลาะ
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
วันเกิดเขาปีที่แล้วเราอะรู้ว่าเขาชอบเซอร์ไพรส์ใช่ป่ะเราก็จะแบบรู้ว่าเขาอยากได้อะไรบ้างเราก็จะเอ้ยซื้อแต่เราซื้อหลายๆชิ้นแล้วก็เป็นแบบตอนเช้ามาดอกไม้ตอนบ่ายรองเท้า
เฮ้ย
อ๋อคิดออกแล้ว
เปิดอยู่ในรถซ่อนไว้ในรถ
เออ
กระโปรงออกมาเจออยู่ข้างใน
ใช่ใช่
เอ้ย
แล้วก็หลายๆช็อตทั้งวันไงแล้วเราก็ไม่บอกเขาว่าเราจะพาเขาไปไหนวันนี้เดี๋ยววันนี้รับหน้าที่พาไปเองแล้วก็เอ้ยขึ้นรถปุ๊บเปิดท้ายเอ้ยเจอของขวัญ
ใช่ตามใจหนึ่งวัน
เอ้ย
ดอกต่อไป ไปที่ห้างเอ้ยเจออีกชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยเป็นการเซอร์ไพรส์ที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ทั้งวี่ทั้งวัน
ดอก
ใช่เหมือนกับแบบอ้าวมีอีกเอ้ยมีอีกเอ้ยมีอีกมันก็จะแบบสนุกไงเพราะเขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วใช่
แล้ววันนั้นน่ะประทับใจไหมพี่
โอ้โหประทับใจมากแล้วทำบ่อยแบบวันวาเลนไทน์วันเกิดวันครบรอบวันอะไรวันเกิดเขาเขาก็ทำให้
เออ
ก็ทำแบบนี้เซอร์ไพรส์ทั้งวัน
ทั้งวัน
แป๊บนึงนะทำเฉพาะคู่นี้นะอย่าเอาแบบนี้ไปเป็นมาตรฐานพวกกูจะอยู่ยาก
แต่ว่าอันนี้คือข้อดีของเขาไงที่ว่าไม่ได้หวือหวาที่แบบต้องคาดหวังแบบอะไรที่มันแบบ
ของ
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆอะไรที่มันมีความรู้สึกดีๆหรือว่าเป็นอะไรที่เขาเคยบ่นว่าอยากกินแล้วเราจำได้ไงเขาก็ชื่นใจแล้ว
ใช่ ร้านที่ชอบกินแบบใส่ใจอ่ะแค่นั้น ใช่แค่นั้นเลย
ฟังเอาไว้ฟังเอาไว้ว่ามันไม่ต้องเยอะมันไม่ต้องอะไรที่มันแพงหรือมีมูลค่า
ใครนะสั่งเอาไว้
ทุกคน
เออ
ที่เป็นเพื่อนๆที่แบบดูคลิปนี้อยู่
อ๋อโอเค
หลายๆคู่จริงหรือไม่ครับที่โรแมนติกกันจนน้องสาวของคุณบิวเนี่ยอิจฉาริษยาตาร้อนจริงหรือไม่ครับ
มันเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวแล้วใน
คอนเทนต์ใน TikTok เลยอ่ะ
TikTok อ่ะ
มันปักเอาไว้เลยอ่ะพี่สาวและพี่เขย
แอบถ่ายปัก
เหรอ
เออ
มันเรียกพี่เขย
พี่สาวกับแฟนอย่างเงี้ย
เออพี่สาวกับแฟนอะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ยคือแต่ก่อนอ่ะเขาจะชอบขับรถมาเซอร์ไพรส์หน้าบ้านมาหานะเอาข้าวมาให้เอาอะไรมาให้อย่างเงี้ย
อืม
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 เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จนโบมันเห็นไงแล้วอยู่กับโบก็หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่าย
ก็ถ่าย
ถ่ายทุกครั้ง
ถ่ายทุกครั้ง
ที่
อืม
แล้วก็โดนตบ
เซอร์ไพรส์
อืม
ทุกครั้ง
ทำไมอ่ะ
เขินพอโดนถ่ายปุ๊บวิ่งไล่ตบอ้าวคนดูชอบ
ชอบสิ
กลายเป็นคอนเทนต์เฉย
ไม่ใช่
เป็นใครใครก็อิจฉานะอาจจะไม่ได้อิจฉาคำว่าอิจฉามันจะดูแบบว่าเป็นแบบ
ใช่
negative นะแต่ว่า
ใช่
อืม
จริงๆมันอาจจะแบบว่า
มันไม่ได้ริษยาไงมันอิจฉา
โอ๊ย
เออ
เฉย
มันแบบโอ๊ย
ไม่ก็อิจ้ฉาเพราะเขาไม่มีแฟนไงน้องสาวอ่ะ
อยากได
ๆใช่เขา
อ๋
โอ้ย
โสด
อแต่จริงๆทุกคนน่ะก็มี moment ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอยากมีบ้างอย่างนี้ดีกว่าคือสั่นขา อย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าที่โบมันชอบถ่ายเพราะว่าอะไรบ้างแต่ก่อนนะเราจะเป็นแบบ feel หัวหน้าครอบครัวไงไม่มีมุมอ่อนโยนอ่อนหวานให้น้องให้แม่ให้ที่ครอบครัวเห็นแต่ธนินอ่ะเหมือนเข้ามาแล้วก็แบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบมัน
อืม
เราเปลี่ยนไป
คงไม่เคยเห็นเออมันเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เราเปลี่ยนเราดูมุ้งมิ้งไปในทันทีทั้งคู่นะครับปัจจุบันนี้คบกันมากี่ปีแล้วครับ
ก็กันยานี้ก็7
ปีนี้กันยาปีนี้7 ปี
ครับ
7 ปีจริงหรือไม่ครับตลอด7
อืม
ปีนี้คุณไม่เคยทะเลาะกันแบบแรงๆกันเลยสักครั้งเดียวจริงหรือไม่ครับ
ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ยไม่เคยแต่ว่าพอวันหนึ่งเรามาทำ YouTube ไงทำงานด้วยกันปุ๊บโอ้โหเอาเลย
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน
เรื่องงานล้วนๆ
เป็นทุกคู่ เป็นทุกคู่ตบตี
ตีเลย
เรื่องคอนเทนต์ไม่เอาฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนั้นบางคนนะเป็นอย่างพี่บิวนะผมมองได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นแบบ perfectionist อะไรแบบเนี้ย
ไม่สลับกันนะใช่นี่เป็น perfectionist นะ
กลับกันผมอันเนี้ย เนี่ยจะเป็นแนวง่ายๆลุยๆ
นี่ไม่เลย
เวลาเขาทำคอนเทนต์ก็จะแบบอุ้ยถ่ายเลยเอาแค่นี้พอละผมจะเป็นแบบอุ้ยขอกว้างขอแคบขอ
นี่ไม่เลย นี่ไม่เลยนะชิลมาก
แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรส่วนใหญ่สมมติถ่ายคอนเทนต์
เรื่องความเยอะของเขา
ก็อย่างเงี้ยแหละ
ง่ายๆ
ส่วนใหญ่ก็ทะเลาะเรื่องการงาน
ทะเลาะกันแค่นี้ประมาณนี้
งานอย่างเดียว
แค่นี้เลย
เหมือนสลับกันเขาเหมือนนิสัยเหมือนผู้หญิงอะเรานิสัยเหมือนผู้ชายใช่
เนอะ
เออผมจะเนี้ยบหน่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ย ผมก็เป็น
นิสัยเหมือนผู้หญิงเหรอ
ผม จริง
เออ
คือผมจะเป็นคนค่อนข้างที่จะละเอียดอะละเอียดและแบบใส่ใจกับอะไรบางอย่าง
อ๋อ
เออ
อยู่ด้วยกันได้
เออ
แต่เวลาเราถ่ายงานเราก็อยากเนียบใช่ไหม
ถูกต้อง
เรื่องการแต่งตัวนี่คือแบบ
เห็นไหมเข้ากันได้แล้ว เดี๋ยวลอง
อุ๊ยได้อยู่
The Cupid EP ต่อไป
<laughs> อันนี้คือ7ปีที่คบกันมาแสดงว่ารู้จักนิสัยใจคอรู้ไส้รู้พุงกันคือแทบจะแบบทุกซอกทุกมุมบางคนเนี่ยเขากลัวกันนะ 7ปีอาถรรพ์น่ะหมายเลข7เนี่ยคุณกลัวไหม
ใช่ อืม กลัวเลย
7 ปีเฉยๆเลยอ่ะ
ไม่ ไม่เฉย
3ปี5ปี7ปีคือเฉยๆ
เฉยเฉยๆคิดว่าคนถ้าคนมันใช่มันก็ใช่
เฉยๆนะ
และคุณคิดว่าปัจจุบันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ปัจจุบัน
แก้มจะปิเลยนะพี่บิวนะ
ไปต่อเลยคำถามต่อไป
ไปต่อเลยไปต่อไม่ไหวแล้วณปัจจุบันนี้มันมีความคิดไหมว่าเฮ้ยทั้งผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็พร้อมแล้วเราเองเราก็มันน่าจะได้ที่แล้วนะ7ปีเคยคิดเรื่องการแต่งงานกันไหมเคยคิดไหมพี่บิว
10%ของชีวิตแล้วกัน
จริงเหรอ
จริงแต่ถามว่ามีคิดไหมก็มีบ้าง
ใช่ มีบ้าง
แต่ยังไม่พร้อมหรอกตอนเนี้ยอืม
แต่ว่าเราต่างคนต่างรู้ไงช่วงนี้เราโฟกัสงานเราก็ทำงานเกาะเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็แบบทุกวันมันทำงานด้วยกันมันก็แบบ
มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเอางี้มันมากกว่าการแต่งงานนั่นคือการที่คุณจะต้องเป็นครอบครัวเคยคิดในเรื่องของครอบครัวไหมมีเบบีหรืออะไรบางอย่างหรือที่มันเฮ้ยมันคือร่วมกัน
ไม่ต้องแต่ง
อ๋อ
ไปการใช้ชีวิตคู่กันไปอะไรเงี้ยมันมีไหมมันมีแวบเข้ามาไหมฮะ
ถ้าเป็นบิวอะมันสองจิตสองใจนะบางทีก็อยากมีบางทีก็ไม่อยากมีเลยแล้วเขาก็แบบอยากมีหรือว่าไม่อยากมีเหมือนกันเหมือนกันมาก
อืม อืม คือมันเหมือนเป็นช่วงๆ
เหรอ
เลยอะใช่
ว่าแบบเคยคุยกันไม่ใช่ไม่เคยคุยกันนะว่าแบบเอ้
เคยเล่นๆ
ครับ
ยถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยในอนาคตอยากมีลูกไหมอะไรเงี้ย
เฉยๆอืม
อืม
ก็จะเป็นแบบว่าสมมติช่วงนี้อยากมีก็คุยกันว่าเอ้ยอยากมีถ้าบางช่วงแบบไม่อยากมีก็ไม่อยากมีสลับไปสลับมามันก็เลยเป็นแบบก็เห็นตรงกันตลอด
อืม
จากที่ผมแบบว่าจับอะไรได้บางอย่างจากการที่ได้พูดคุยกับคู่นี้คือการที่แบบว่าถ้าเราทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดถ้าสมมุติมันดีได้ทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้จริงๆแล้วคือการแต่งงานก็มันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วแต่ว่าการที่มันเป็นครอบครัวนี่คือเราอยู่ด้วยกันมา 7-8 ปีเนี่ยทำงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามันก็คือครอบครัวแล้วอะมันแค่ไม่ได้
อืม อืม
judge ว่ามันคือเฮ้ยมันคือแต่งงานแล้วมันคือครอบครัวนะแต่จริงๆคือระหว่างทางมันคือครอบครัวกันอยู่แล้ว
ใช
เออใช่จะว่างั้นก็ได้
่
เอาเป็นว่าผมขอพักเบรกแป๊บหนึ่ง
อืม ครับผม
ได้
เติมความกลมกล่อมความหวานกันสักนิดหนึ่งในชีวิตนะชิมฮะอันนี้คืออร่อยมากจ้องน่าจะจ้องมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ค่ะ หิวอะ ไม่หิวยังไม่ได้กินข้าววันเลย
ครึ่งแก้วแล้วเนี่ยผม
น่าจะจ้องมาตั้งแต่ชิมได้เลยครับอันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับผมแล้วอันนี้เป็นอัลมอนด์ครัวซองนะ
จริง พาย เค้กกับพาย
อืม
ครับผมเฮ้ยอันนี้
อืม
อันนี้แฟนกินนี่
รู้ไหมว่าธนินอะเยอะถึงขั้นตอนกินด้วยนะ
จริงเหรอการตรงการตักอะไรอย่างนี้เหรอ
ทุก ทุกคำที่เข้าปากก็ต้องสวย
นี่เหรอเนี่ยอย่างนี้นะโอ้โห
มีปัญหาบ่อยมาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะเค้ก
อืม
นี่ขนาดตั้งไว้นานแล้วนะยังกรอบอยู่เลยใครที่มาทานนะครับที่ร้านนี้นะครับก็จะมีเครื่องดื่มเนาะแล้วก็จะเป็นพวกเบเกอรี่แล้วก็ขนมเนี่ยทานคู่กันไปอร่อยจริงๆนะครับ เอาละครับ เมื่อกี้เราพักแบบเติมพลังกันสักนิดนึงนะครับ ให้กับความหวานของชีวิตคู่ สุดท้ายนี้ครับ พี่บิวพี่นินครับ ผมอยากให้บอกความรู้สึกซึ่งกันและกัน บอกความรู้สึกหน่อยว่า 7 ปีที่อยู่ด้วยกันมา มีอะไรจะบอกเขาเชิญครับ
ก็จริงๆแล้ว7ปีก็นานเนาะแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆวันที่ผ่านมามันก็ดีแล้วแล้วก็เราก็โฟกัสกับปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆดีแล้วแล้วก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดเลย
อืม
คือจะบิดรอบหนึ่งแล้ว
จริงนะเนี่ยพี่บิวครับ มีอะไรอยากจะบอกกับพี่นินบ้างไหมฮะ
ก็เป็นคนที่ดี ดูแลดีสุดยอดไปเลย แค่นั้น
ผมมีสิ่งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณน่ะเก็บซ่อนเอาไว้ในใจ
อืม อะไร ใคร เขาบอก
ไม่รู้
สารจากคุณบิวถึงคุณนินนะครับ คุณบิวบอกว่านินเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมากค่ะ เขาดีขึ้นในทุกๆวัน
โอ้
เอาใจใส่ เป็นคนเรียบร้อยมาก ไม่ต้องพูดเราก็รู้ได้ว่าเขาเนี่ยรักเรา
อ๋อที่เคยไปสัมภาษณ์ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ และสารจากคุณนินถึงคุณบิว บิวเป็นคนขยันทำงานมาก บางทีขยันเกินไป เพราะเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
อืม
ดูแลแม่ดูแลน้อง ผมชื่นชมบิวมากครับ ดูเป็นนักสู้มาก
โอ
อ่า
้ย
อันนี้คือเป็นสารที่จากคุณบิวถึงคุณนิน จากคุณนินถึงคุณบิว
อ่า
นะครับ
อืม
ต้องปรบมือให้เลยนะครับผม ผมอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วที่คุณได้เจอกัน ที่คุณได้รู้จักกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย จนถึง 7 ปี คุณอยากจะขอบคุณอะไร
ขอบคุณ
สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า
บุญ บุญที่สร้างมาตั้งแต่ชาติที่แล้วให้เจอแต่คนดีๆอ๋อ
ขอบคุณแอปพลิเคชันหาคู่ สมัยก่อนที่บอกว่าอุ้ยพรหมลิขิตพรหมลิขิตเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรหมลิขิตนะครับ แอปหาคู่ลิขิต
แอปหาคู่ลิขิต
วันนี้มันได้แรงบันดาลใจแล้วก็ข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับคู่รักในยุคนี้ที่แบบว่าบางคนนะ ไม่ได้แบบมองในอนาคตว่าเฮ้ย
อืม
เราจะรักกันไปแบบเนี้ยเราจะดูแลกันไปแบบเนี้ยแต่บางคนมีความแบบคาดหวังซึ่งกันและกันบางทีมันเป็นความอึดอัด อย่างคู่นี้เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการเราจะไม่ fix ซึ่งกันและกัน คุณเข้าใจเราเราเข้าใจคุณ และคุณก็พยายามมี moment ที่มันยังเติมความหวานซึ่งกันและกันได้อยู่ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา ผมถือว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่รู้สึกได้ว่าน่ารักมากๆเลย วันนี้ครับขอบคุณนะฮะพี่บิวแล้วก็พี่นินมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ยังไม่
ค่ะ
ครับ
พอครับผมมีที่ระลึกประจำรายการของเรา
ครับผม
โอ้โห
มาเลย และนี่คือของที่ระลึกของรายการของเราเซอร์ไพร
ขอบคุณมาก
ส์
อุ้ยแต่ผมชอบนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เราเนี่ย
ได้ บูชา
ชื่นชมแล้วก็ติดตามมาตลอด
เดี๋ยวนะชื่นชมเข้าใจ
เออ ติดตาม
บูชายังไม่ตาย ยังไม่ตายวันนี้สนุกสนานมากขอบคุณนะครับ
ใช่ ครับผม
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บิวครับขอบคุณนะครับพี่นิงครับขอบคุณนะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมครั้งหน้าอยากให้ใครมานั่งตรงนี้ให้ผมสัมภาษณ์นะครับผมเพราะเราจะไปล้วงความลับกับรายการนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
The Cupid ผมลิขิตรักวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ